สวัสดีครับ วันนี้พบกับบูเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เราอยู่ฝั่งสาขา สอง ครับเสรีไทย เก้าสิบห้า มีนบุรีกรุงเทพของเรานั่นเอง เรามาอัปเดตสต็อกกันครับกับสาขา สอง มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันครับ แต่วันนี้ขอยกมาเป็นกลุ่มย่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้ทั้งหมด เรามาดูคลิปรวมสต็อกกันครับว่าฝั่งสาขา สอง เนี่ยมีตัวไหนให้เลือกชมกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าถึงแม้จะมีรถไม่เยอะเท่าสาขาหนึ่งแต่มีครอบคลุมทุกความต้องการของพี่ๆทุกคนแน่นอนนะ เรามาเริ่มกับคันแรกกันเลยครับ เป็นรถผู้บริหารสีดำคันนี้เลยกับ Toyota Camry นะคะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี จ้ะราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน สำหรับตัวนี้นะครับ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ได้เป็นโฉมหน้าแบบเท่ๆหล่อๆ และได้ตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วเป็นไฟลูกแก้วนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยนะ สวยมากๆเลยสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้ของเรานั่นเอง และมาในโหมดของรถ Eco Car กันครับ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Yaris Ativ นะครับ คันนี้ คันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ได้เป็นสีเทาดำครับคุณพี่ คันนี้บอกเลยว่าโหมดในการขับขี่ของเขาเป็นโหมด Eco ด้วยนะ ประหยัดน้ำมันแถมขับสนุกมากๆ อัตราการเร่งถือว่าดีทีเดียวเชียวนะ ได้เป็นปีโฉมใหม่ด้วยนะคะ และรถดีไซน์เรียบหรูครับ รถที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยกับตัวอัลติสคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า ครับ ใครที่อยากชมรถนะ สามารถติดต่อหาบูได้ที่ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านบนเลยนะครับ ดีไซน์สวยมากๆ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ และคันนี้ได้เป็นรถปลดหน่วยงานด้วยนะ คันต่อไปจ้าพี่จ๋าใครกำลังมองหารถ Mazda อยู่ไหม มีมาให้ด้วยนะกับเจ้า Mazda คันนี้นะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ซีดาน เป็น Mazda สอง ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ตัวนี้ก็ได้เป็นปีใหม่เหมือนกันนะ เป็นปี ยี่สิบเอ็ด ครับคุณพี่ได้สีขาวด้วยนะ เหลือแค่คันเดียวแล้วทั้งบริษัท อ่ะ เราไปชมคันต่อไปดีกว่า เป็นสีหายากด้วย และเป็นโฉมไม่ได้เช้งเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัว แฮชแบ็กของเรานั่นเองกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม จ้ะ สีเดิมสีแท้แน่นอนเรารับประกันโครงสร้างให้ด้วย สามารถนำไปเช็คกับศูนย์ได้เลยนะคะ ประวัติศูนย์มีมาให้ทุกคัน และรับประกันโครงสร้างครับ ไม่มีการกลับสีกอไม้ชนหนักน้ำท่วมแน่นอนนะ เราไปดูคลังอัลติสกันต่อดีกว่า สำหรับด้านด้านหลังนี้นะคะ เป็นคลังอัลติสมากมายเลยนะคะ สำหรับคันนี้เริ่มต้นเลยเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ราคา สี่แสนแป หมื่นเก้าพัน นะครับ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกัน แต่สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวปี สิบเก้า นะ คุณพี่คนไหนอยากนำรถไปใช้งานหรือขับขี่ภายในครอบครัว คันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน และมีมาให้อีกคันครับสำหรับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี เช่นเดียวกันจ้ะพี่จ๋า กับตัวปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ ราคาเดียวกันเลย โฉมเดียวกัน รุ่นเดียวกัน แต่มีมาให้เลือกมากมายนะครับ มากกว่า สามสิบ คันเลยก็ว่าได้ อ่ะ เราไปดูไปดูกันต่อสำหรับเจ้าตัว นิสสัน อเมร่า นะ จัดมาให้ สอง สีครับสำหรับฝั่งสาขา สอง มีมาให้เลือกชมเยอะเลย เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้เป็นปี ยี่สิบสอง ครับ นะ ได้เป็นปี ยี่สิบสอง และโฉมหน้าของเขาดีไซน์ออกมาได้สวยมากๆ เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองกับเจ้าตัว นิสสัน อเมร่า ของเรานะจ๊ะ อ่ะ ใครกำลังมองหารถสีดำอยู่ไหม มองหารถสีดำทรงสปอร์ตแล้วเท่แบบนี้ และอยู่ในโหมด Eco Car และขับกันแบบประหยัดน้ำมันเลยกับเจ้าตัว Smart นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าพัน ได้เป็นตัวโฉมใหม่ด้วย ปีใหม่ด้วยนะ ได้เป็นปี ยี่สิบสาม เอ้ย ยี่สิบสี่ ครับ คุณพี่ต้องขอประทานอภัย ได้เป็นปี ยี่สิบสี่ โฉมใหม่ ปีใหม่ ไม่น้อยด้วยนะจ๊ะ กับคันนี้ อ่า หายจากป้ายแดงไปเกือบ สองแสน เลยนะ สำหรับคันนี้ใครที่อยากประหยัดงบนะ ต้องรีบจัดคันนี้ไปเลยบอกเลยว่ามีแค่คันเดียวและได้เป็นตัวสีดำสวยๆ เงาๆ ฉ่ำๆเลยนะ เราไปกันต่อสำหรับเจ้าตัว นิสสัน อเมร่า คันนี้กันบ้างนะ ได้เป็นตัวสีแดงสดแบบนี้เลย ใครที่ถูกโฉลกนะ บอกเลยต้องห้ามพลาด เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ วี แต่ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง เลขไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลนะ ได้เป็นปีใหม่ ไมล์น้อย สีสดๆ แบบนี้เลย ใครที่ถูกโฉลกกับสีแดงนะ คันนี้ไม่ควรพลาดนะ และเอาติดนะ เราไม่ได้มีแค่สีบรอนซ์เงินนะ สีขาวเราก็มีมาให้ กับคันนี้ดีกว่า เป็นตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะ เครื่องยนต์ใหญ่ บอกเลยว่าถึงจะเป็นเครื่องยนต์ใหญ่ อัตราการเร่ง อัตราการขับขี่ หรือความประหยัดน้ำมันเนี่ย มีมาให้ครบหมดเลยนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์วิ่งไปแค่แสนสามเท่านั้นเองนะ ได้สีอ่าขาวมุกนะครับ สียังไม่เหลืองนะ สำหรับเจ้าคันนี้ ดีไซน์สวยมากๆ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟลูกแก้วแล้วเรียบร้อยส่องสว่างแน่นอนสำหรับเจ้าตัวไฟเนี่ย ได้เป็นตัวขั้นเทพเลยนะ อ่ะ สีบรอนซ์เงิน ตัวเนี้ยมีมาให้ถึง สาม คันเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องขอประทานอภัย สำหรับคันนี้เป็นตัว Altis หนึ่งจุดแปด Sport จากพี่จ๋า เป็นสีบรอนซ์เงินนะ ราคา ห้าแสนเเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นปี ยี่สิบสอง นะ สีบรอนซ์เงินที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี เนาะ อ่า ได้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี แต่ใครอยากได้ตัว หนึ่งจุดแปด นะ คันนี้เลยสีบรอนซ์เงิน ดูแลรักษาง่าย รอยขีดข่วนไม่ว่าจะเป็นรอยอะไรก็ตามแต่นะครับ ถึงเราจะไม่ได้ล้างรถเนี่ย เขาก็ดูไม่ได้สกปรกหรือเก่าลงเลยนะครับ หรือว่าใครอยากได้รถขนาดเล็กไหม บูมีมาให้นะ กับเจ้า City หนึ่งจุดศูนย์ S Sedan ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น เลขไมล์วิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โล ปี ยี่สิบ ครับ ได้เป็นปีใหม่ด้วยนะสำหรับคันนี้ได้เป็นแบบรถมินิขนาดเล็กกระชับตัวขับแบบกระทัดรัดได้เลยนะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่แค่เพียงประมาณ หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะพี่นะ หรือว่าใครอยากได้เป็นตัว Vios ไหมเครื่องยนต์ขับสนุกและอึดถึกทนด้วย ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่เพียง สี่พัน กว่าบาทนะจ๊ะ ราคาเริ่มต้น สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กับปี สองพันสิบแปด นะ ฝั่งสาขาสองมีมาให้เลือกถึง สาม คันเลยนะจ๊ะ อ่ะ เราไปไล่กันต่อดีกว่ากับรถฝั่งขวามือของเรานะ ไล่กันไปเลยกับเจ้าตัว ยาริสสีขาว พี่ๆคนไหนอยากชมอยากดูไหมเอ่ย กับยาริสสีขาวคันนี้นะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่เพียง สามหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะ ดีไซน์แบบโคตรสวยนะ ได้เป็นกระจังหน้าสีดำไฟแบบ แอล อี ดี ส่องสว่างไม่มีแตกร้าว ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบหมดแล้วนะ ออปชั่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังคิ้วกันสาดตกแต่งมาให้ครบเลยเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะเป็นสีดำดี สีดำเราก็มีมาให้กับเจ้าตัวแฮชแบ็กห้าประตู เป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับใครหลายๆคนแน่นอนที่กำลังมองหา ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตจ้ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ได้เป็นตัวสีดำ มีให้เลือกสองสีเลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำ ถูกโฉลกกับคันไหน รีบมาจับจองเลยครับ รถแฮชแบ็กเนี่ย มีมาให้เลือกไม่เยอะนะ แต่ว่าในคลังเราอ่ะ มีกว่า สามสิบ คันเลยก็ว่าได้นะครับ ปีใหม่ ปีเก่า อ่า ถ้า ถ้าเป็นตัวยาริสแฮชแบ็กเนี่ย จะเริ่มต้นปี สิบหก นะครับ อ่า ปี สิบแปด ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะ ใครที่อยากชมสามารถ อ่า ติดต่อ inbox หาบูได้เลยนะครับ ตัวนั้นอ่ะจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเป็นตัว สิบแปด นะ หรือว่าสาย จี เค ไหม ใครอยากได้เป็นสาย จี เค นะ Jazz Honda Jazz เรามีมาให้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สิบเก้า ครับ บอกเลยว่าคันนี้แต่งซิ่งมาให้แล้ว แต่งองค์ทรงล้อนะครับ ลายแม็กต่างๆ เจ้าของเดิมแต่งมาให้ และอีกอย่างหนึ่ง หน้าจอวิทยุด้านในนะครับ เป็นแบบว่าเบิ่มๆเลย สัมผัสเรียบร้อยแล้วนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบหมดเลย และยังแถมได้เป็นสีดำอีกด้วยนะคะอ่ะ ไปเอาใจสาย เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งกันดีกว่านะ Honda ซี อาร์ วี จ้ะ สองจุดสี่ อี แอล ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง เอ้ย ปี ยี่สิบเอ็ด ครับ ไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้น ได้เป็นสีบรอนซ์เงินครับ สวยสง่ามากๆเลย และคันนี้ออปชั่นนะ หลังคาสลูปหน้าจอต่างๆ มีมาให้ครบหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเบาะหนังด้านใน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนนะ ครบหมดทุกอย่างแน่นอน หรือว่าเอาใจสาย ห้า ประตูกันไหม สาย ห้า ประตูเราก็มีมาให้ สายรถกระบะเราก็มีมาให้นะ กับเจ้ารถกระบะคันนี้เลยตัว Prerunner นะครับ สองจุดสี่ เหมือนกัน ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ผ่อนแค่เพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ได้ตัว Prerunner ยกสูง สอง ประตู ไปขับใช้งานกันได้เลย หรือว่าจะขับกันเป็นแบบครอบครัวก็สามารถตอบโจทย์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่า เอาใจสายเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่กันบ้างดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Fortuner เราก็มีให้นะครับ Fortuner สีดำคันนี้เลย สวยมากๆ หรือว่าจะเป็นเจ้าตัว มิว เอ็กซ์ สีบรอนซ์เงิน ตรงนั้นก็มีมาให้ สายไฮบริดครับ ไม่ควรพลาดกับ Toyota ซี เอช อาร์ สีดำหล่อๆ คันนี้เป็นตัว Hybrid High ตัวท็อปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว ซี เอช อาร์ คันนี้ เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะนะ ตัวไฮบริดเรียบร้อยแล้ว เอาไปใช้ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับ อ่าสำหรับรถของเราเนี่ยมีให้เลือกมากมายเยอะแยะเลยนะครับคุณพี่ ใครอยากชมรถคันไหนเพิ่มเติมนะ Civic เราก็มี Accord Camry สีขาวเรามีมาให้ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ สวยงามมากๆเลยนะ มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันฝั่งสาขาสองนะ คุณพี่คนไหนที่กำลังมองหารถใช้งาน บอกเลยว่าเรามีให้ครบหมดแน่นอน ตอบโจทย์พี่ๆทุกคนแน่นอนนะครับ อยากได้รายละเอียดคันไหนเพิ่มเติม หรืออยากชมรถคันจริงเนี่ย ว่าสวยจริงๆไหม สวยแบบในคลิปวิดีโอหรือเปล่า เข้ามาเลยพี่ บูยินดีให้บริการแน่นอนนะจ๊ะสำหรับฝั่งสาขาสองนะ บูก็จะฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับอ่ะรถของเราเกรด A ทุกคันทุกคันแน่นอน รับประกันโครงสร้าง มี warranty จากศูนย์ให้ด้วย ใครที่อยากเข้ามาชม สามารถทักแชทหรือติดต่อ inbox ยกสายยกหูโทรศัพท์เนี่ย โทรมาหาบูได้เลยเดี๋ยวบูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านบนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ